โอเคมื้อนี้ก็ สบายดี มาเล่นเกมอ่า rov กับ ฮีโร่ Zuka หรือว่า มีแพนด้า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่น เล่นแบกทีมได้ เมื่อกี้เนี่ยก็คิวไปสามตัวนะเพราะว่า ฝั่งนั้นมันมามาบุกป่าเขาเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ฝั่งนั้นบุกป่าเขา ก็เลยลาดสอดเข้าไป <laughs> สวยกันนั่นแหละนี่ อันนี้อันนี้ลงแรงเด้อว่าเป็นธรรมดา แต่ว่ารู้สึกว่า ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่ว่ามันอ่อน อยู่แรงไดมอนด์เดียวเดี๋ยวจบเกมใช้เบิ่ง ว่าอยู่แรงไดมอนด์รีวะ เสียงเกมลงก่อน โอเค บ่สู้บ่สู้ เลือดน้อย โอ้ย มันคือมาหลาย <laughs> ว้าวสวยกะลีรับดีนะ ถ้าเมื่อกี้สกิลค่อยพร้อมก็สิบวกเกิน โอเค ทาจิมันไปยังวะ มากระตาย มันที่ชาร์จ อย่ามาสั่นดับเนี่ย มันเล่นอ่าแรงไดมอนด์มันเล่นจังสิ แล้วเกมมันบักดีจังได๋บ่ฮู้ หรือว่าเด็กเด็กน้อยมันอยู่แรงไดมอนด์บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่สิพยายามขึ้นแรงแรงคอนให้ได้ ที่จริงแรงแรงคอนก็เคยเล่นแล้วเพราะว่า โดนแฮก ไอ ดี แฮก ไอ ดี โดนไอ้ไซเกียนั่นแหละ ให้ราคาโคตรโคตรแพงเลย แต่ว่า บ่ได้ตามนั้น อยู่ไส <laughs> โอ้ตายตายตายโดนแท้ๆ เนี่ย <laughs> นี่ได้นะเมื่อกี้เดี๋ยวแต่ว่า นี่ได้แต่ว่าสู้ได้คือ แต่สกิลสกิลสองใส่ไปแล้วเนาะ ถ้าสกิลสกิลสองยังอยู่ก็สิสิได้ดูดเกาะแล้วก็ สู้ได้ คลิปนี้ก็ บ่ได้ตัดต่อเนาะแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ เอาลงคือเก่า มันก็ มันก็มีคนเล่นเก่งอยู่มั้ง อ่ะ เขาก็เล่นเก่งอยู่บ่แม่นเล่นบ่เก่ง ตัวแลกเลือด สิว่าบอทก็บ่แม่นนะ เดี๋ยวสิฟ้าวจบ ลงแรงเด้อนี่บ่แม่นหมดธรรมดา แรงไดมอนด์ เดี๋ยวจบสิให้เบิ่งว่าแรงไดมอนด์จริงบ่ ตอนนี้ถ้ามันกล้าออกมาข้อยก็กล้าเล่น อยู่นี่บ่ มาตัดคลิป ตัดคลิปมันอยู่นี่ บอกได้นะ สกิลหมดสกิลหมด มันสิฟาดดาบ มาดิมาดิไหม ข่อยเอาแล้วบ่มา บ่ไอ้น่าสิคิวได้มั้ง บ่ได้บ่ได้ น่าสิตีป้อมมากกว่าเมื่อกี้ ตอนนี้ก็สกอร์อ่า สกอร์สิบเอ็ดต่อห้า ต้องได้แล้วมั้ง บ่ยุ่ง นี่มันมันเล่นจากซีซั่น ปกติถ้าคนเก่งๆอะไรเขาสิไล่เขา แบบเลือดเลือดประมาณส่ำเนี้ย หรือว่าแพนแพนด้ามัน แบบผิวโผดวะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ ฮะ มัน มันจะได้บ่ฮู้ เรียบร้อยบ่ได้ไปซอย สิเบิ่งเขาฆ่ากัน โอ้โคตรสามัคคีกันเลย ตายบ่เฮานี่ตายบ่ โดนมัดมวย อยากไปซอยอยู่เด้ โดนก้อยสีเหนียวแตกใส่กระต่ายแล้ว อยู่ไส มันสิยอมตายป้อมบ่ อยู่ไส เนี่ยมันมันมันยืนจังซี่บ่ยืน ทาทาราดเนาะ บ่ได้ แหล่งไดมอนด์แบบเฮ็ดบ่ยังบ่เฮ็ดบ่ให้เราแบบกลับบ้านเลย แต่ก่อน เพื่อสิขึ้นแหล่งไดมอนด์ได้นี่โอ้โคตรตึงเลย เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวดักเอาแล้ว มันมานี่ก็ตาย มันขาเขาตายแต่ก็ยังอ่อนคือเก่าเนาะ ฮะเบิ่งแต่ละตัวเขาเล่น ตอนนี้มันเอาป้อมโอเคเดี๋ยวจัดการให้ ที่พยายามขึ้นแรงสูงๆให้ได้เนาะ แต่ว่าบ่มีเวลา มือละสองเกมก็จักเล่นได้หรือบ่ เอาเอามือละเกมให้พ้นก่อน เพราะว่าเล่นหลายเกมอยู่ เกม rov แล้วก็ Mobile Legends กับ Call of Duty Mobile จักถือบ่ถือ เล่นหลายเกมอยู่ มือละเกมก็สิได้อยู่บ่นะ โอเค เกมนี้ก็เล่นเล่นง่ายอยู่เนาะ มันบ่เอาเฮาติล่ะ มันย้านเฮามากกว่าตัวฟ้ามัน ปกติตัวนี้มันก็สิโกงนะอ่า เบิ่งมาเล่นนะ ประมาทไปได้ ตอนนี้จบ พาจบแล้วกัน ออกตัดเลือดพร้อม แรงนี้สู้แรงโก้บ่ได้เนาะแรงโก้ตึงกว่า ตายแล้วก็ออกไงปกติมันต้องมันต้อง <laughs> ปกติมันต้องคิวเขาได้แล้วแต่แต่เขาอยู่สี่ลุมหนึ่งเมื่อกี้ ถ้าแรงถ้าแรงแบบสูงๆได้หมอนได้หมอนแต่ก่อนนะ ขึ้นยาก ตอนนี้คือว่าเนาะแบบ อย่าพอแบบเกมตึงสิ มันบ่แม่นว่าทีมเฮาทีมเฮา เล่นเก่งหรือว่าทีมเฮาหยังแต่เบิ่งเขาเล่นอะ แบบต่างคนต่างเล่นเลยสองสองฝั่งสองฝั่งอะ ฝั่งเฮาก็ ฝั่งเฮาก็เล่นแบบบ่เก่งปานใดนะ อ่า <laughs> แทงขายมา โอเคฟ้าจบอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งแรง บ่ว่าแรงหรือธรรมดากะโดนเฮือน บ่พอคนเก่งๆนะ อืม โอเคพอจบ <coughs> เสียงเป็นยังไง อ้าว นี่ นักยิงไอ้แครี่มันเข้ามาหอดพี่เนาะเอ้า เบิ่งมันสิไหลกว่า คนเดียวก็ไหลนะ มันมันแบบบ่ย้านเลย เนี่ยจบเลย ถ้าคนที่เก่งเขาสิเล่นแบบนักยิงแบบไอ้ แครี่แบบเซฟๆเลย เออได้ได้ข่าวว่า เงินบาทขึ้นเนาะ อิหยัง หนึ่งพันได้สี่แสน สี่แสนกว่า ขึ้นไปกะเท่านั้นเนาะคนงานเขาก็ คนเฮ็ดงานก็บ่ค่อยดีใจปานใด เงินขึ้นแต่ว่า ของก็ขึ้นคือกัน น้ำมันบ้านเราแต่ก่อนลิตรเจ็ดแปดพัน เดี๋ยวนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เงินแบบ ขึ้นพุ่งสูงส่ำใดของก็ขึ้นพุ่งสูงส่ำนั้นเนาะ บ่แม่นว่า ดี อ่า <laughs> อ่าซอยๆ โอเคจบเนาะจบเนาะ โอเคจบเกมนี้ข้อยก็สิไปลุย Mobile Legends ต่อ นะให้เบิ่งให้เบิ่งอันนี้ก่อน เพราะว่า สังเกต Mobile Legends กับตัวนี้ตัวนี้โคตรตึงนะ Mobile Legends โคตรตึงนะ โอเคไปเบิ่ง อืม ถ้าเบิ่ง อ๋อ โหลดหนึ่งร้อยแล้วก็ยังช้าอยู่เนาะ อยากให้แบบ rov แบบหลบนี่แรงแรงได้หมด <laughs> ลืมกดให้เบิ่ง นี่เนาะ นี่แรงไดมอนด์เนี่ย ก็ยังแบบมีคนเล่นทำไมเนาะ เพราะว่า ทางได้บ่ฮู้นะสร้างมัน ก็ส่ำนี้ก็ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย มักก็กดติดตามไว้นำ